นี่คืออะไร นี่คือสเต็มเซลล์เฮ้ยสเต็มเซลล์อะไรวะ ปกติสเต็มเซลล์ใช่ไหมฉีดถูกไหมแต่สเต็มเซลล์ของครูสิตากินค่ะ และอร่อยมากนะคะ ไม่รู้จะพูดยังไง เมลอน แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็ลูกหม่อนนะคะ แต่จะหอมเมลอนแบบขึ้นจมูกมากๆเลยนะ แล้วแถมกินง่ายนะคะ สามารถฉีกซองเทใส่ปากกินได้เลย กินน้ำตามนะคะ สิ่งที่นะคะสเต็มเซลล์ตัวนี้ช่วยคุณคือช่วยเรื่องผิวนะคะ แล้วก็ช่วยดักจับสารพิษที่ตกค้างอยู่ในหมูในเป็ดในไก่ในผักในผลไม้เหมือนกันเลย นั่นหมายความว่าวันนี้คุณโคตรโชคดี อยากให้ผิวสวย เฮ้ย แต่แถมนะคะ ดักจับสารพิษที่ตกค้างในหมูในเป็ดในไก่ในผักผลไม้คุณด้วย อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ลองกิน และอย่าเพิ่งเชื่อว่าอร่อยอย่างที่พี่พูดนะคะ ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ลองซื้อไปกิน อร่อยมากถึงมากที่สุดไม่รู้จะบอกยังไงนะ อร่อยจริงๆนะคะ ออกหวานๆนะคะ เปรี้ยวนิดๆนะคะ อร่อยจริงๆนะคะ ใครที่ฟังพี่พูดแล้วยังนะคะ อยากจะซื้อคุณสามารถคลิกไปใต้วิดีโอนี้นะคะ เราจะแปะลิงก์นะคะของบริษัทไว้ให้คุณ คุณสามารถเข้าไปกรอกสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัท ฟรีค่าสมัครไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้น แล้วคุณสามารถซื้อได้ราคาสมาชิกเลยเจ๋งไหมโคตรเจ๋งเลยนะคะ โอเค ใครที่สนใจแล้วคลิกเข้าไปเลยค่ะ อย่าลังเล เพราะคุณไม่ได้เสียอะไรเลย มีแต่ได้แล้วก็ได้นะคะ ได้สินค้าไปกินอย่างที่คุณปรารถนา เฮ้ยสเต็มเซลล์มีที่ไหนวะใช้กินนะคะ มีที่นี่ที่เดียวของครูสิตาอร่อยด้วยนะคะ โอเคเนาะไปแล้วอยากผิวสวยไหม <laughs> นะคะ ไปละจ้า